There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชา เพิ่มโอกาสได้รับรูเดียสและก็เอลิสนะครับผม ก็จะมาสุ่มในดีเลเวลตำนานเลเวลที่ 4 นะครับ ได้ ruby มา 335 ruby เลยนะ ก็ลีกจบเพชร1นะครับสำหรับ ID นี้นะครับผม สะสมมา 2 สัปดาห์นะ 300 ruby เนี่ยนะ <laughs> ก็จะมาหารูเดียสกับเอลิสครับ ถ้ามันได้เนี่ยก็จะเอามาพัฒนาทีมได้ดีมากขึ้น คือผมต้องการเอลิสจริงๆนะ เพราะว่าจะเอามาเป็น damage ธาตุไฟช่วยคิงนะครับผม คือ damage ธาตุไฟผมเนี่ยมันไม่มียกเลิกอมตะครับ ผมไม่มีตัวบาวไฟด้วยก็เลยแบบ ถึงขั้นวิกฤตเลยแหละนะครับสำหรับ ID นี้ และก็มีกบพร้อมปั้นแล้วนะ ผมมีกบพร้อมปั้นแล้วด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้นะครับ ผมมีกบประมาณ 29 ตัวนะ ปั้นได้ 1 ตัวเลยนะครับ max แต่ว่ายังไงเอามาเหอะครับผมดูเดสหรือว่าเอลิสเอามาก็ได้ครับ <laughs> มา เดี๋ยวมาสุ่มเลยดีกว่านะครับผม ต้องได้แล้วแหละ ผมว่ามันต้องได้แหละนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็จบกันนะครับ ผมก็ไม่สุ่มแล้วนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่มีเพิ่มโอกาสมาอีก แต่อาจจะมีก็ได้ประมาณวันที่ 28 27 28 อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ โอเค มาครับผม สุ่มเลยไม่ต้องใช้ลีลาอะไรทั้งสิ้น ต้องการมากๆครับผม อยากได้เอลิสหรือว่าลูเดียสมาก ถ้าเกิดว่าได้นะ ปั้นจับปั้น max แน่นอนครับผม <laughs> ถ้าได้เนี่ยนะ โอเคครับ โอ้โห ผมบอกไว้เลยนะว่า กาชาไม่ควรจะมีกบนะครับผม โอ้โห ทีเล็กซันลี่ตัวนี้หลอกหลอนอีกแล้วอ่ะ พิโก้ โอ้โห คุณผู้ชมนี่คือเพิ่มโอกาสนะครับ นี่คือเพิ่มโอกาส ผมเนี่ยไม่มีดวงกับเอลิสเลยนะครับ คือ ไม่รู้ยังไงนะ ผมไม่เคยสุ่มได้เอลิสในกาชาเลยนะครับ สตีฟ เซเลียนตาแมกชีน นายวิโยทินมูล แก่เจ้าสำราญ เรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นไหม คือมันเกลือ คือผมไม่รู้ว่าทำไมผมเกลือขนาดนี้นะ ถ้าเกิดว่าไอดีเกลือผมเนี่ยไม่เปิดถึงเลือกการันตีนะ ผมไม่มีโอกาสได้แน่ๆนะครับ คือแบบเอลิสไม่มีดวงสมพงษ์กับผมเลยนะคุณผู้ชมผมจะว่ายังไงดี คือผมไม่เคยเปิดได้มันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมไหมคือผมไม่เคยเปิดได้เอลิสเลยอ่ะ เปิดได้แต่รูเดียสนะครับ คือแบบ อันนี้ก็น้อยใจเหมือนกันนะ <laughs> คือผมก็น้อยใจเหมือนกันว่าทำไมผมไม่เปิดได้เอลิสสักทีวะอะไรแบบเนี้ย คือมันมีโอกาส คือผมดวงไม่ดีหรือว่าทางเกมเขาล็อกไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ล็อกไว้แบบว่าจำกัดคนเอาอะอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็สุ่มมา2รอบแล้วไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ คงจะสุ่มเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เพื่อต้อนรับแสงมืดหรือว่าครบรอบ 7.5 ปีเนาะ เผื่อแสงมืดมันจะมานะครับผมแสงมืดเก่านะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาเล่น PVP ย้อมใจกันดีกว่านะครับก็สุ่มกาชามา300 ruby ก็ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับได้ประมาณนี้เลยผลลัพธ์กบอันต้าไม่ควรจะมาอยู่ในกาชานะโหตรงๆ แล้วมันก็เกลือมากๆด้วยนะครับคือแบบ rate drop มันยังไงกันแน่เนี่ยผมไม่ได้เลยผมไม่มีดวงสมพงษ์กับเอริสเลยนะครับผมหรือว่ารูเดียสด้วยนะคือรูเดียสผมก็พอมีดวงอยู่แต่ว่า ตัวอื่นอ่ะผมไม่มีเลยอ่ะเอริสนะครับผมไม่ได้เลยอ่ะผมไม่เคยสุ่มได้ในกาชาเลยนะเอริส ไอที่ก็ผมสุ่มได้เพราะว่าผมสุ่มหนึ่งการันตีเลือก Ranger นะ30 ครั้งนะครับยังดีที่ GM เขาปรับใหม่นะครับไม่งั้นผมไม่ได้เอริสแน่นอน ประมาณนั้นแหละนะครับคือแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็น30 ครั้งเนี่ยสุ่มเหมือนกันครับมันจะได้การันตีสุ่ม Ranger ครับแบบว่าอย่างเช่นโคโลโบนี้เนาะเกิดชาตินี้เป็นเทพมันก็จะสุ่มให้รูเดสกับเอริส2ตัวในการันตี30 ครั้งนะครับแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่เป็นแบบว่าเลือกเอาเลยจะเอาตัวไหนก็เอาเลยแบบนั้นครับมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งแหละนะครับไม่งั้นผมแพ้แน่ๆนะครับ ไม่ใช่สิไม่งั้นผม ไม่ได้เอริสแน่ๆครับ ประมาณนั้นครับคือแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่อันนี้นะถ้าเกิดว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาไม่ปรับนะคือแบบแพ้แน่ๆอ่ะจริงๆโอเคมูลผีจริงก็ยังทำเกมได้อยู่นะแต่ทำไมตัวอื่นเขาจึงถึกจังเลยเนี่ย โอเคตัวภาคพื้นเขาแข็งแกร่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มี7 ID แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยเปิดตัว ID ที่6กับ ID ที่7ละกันเนาะตอนนี้ขอเล่นก่อน แล้วก็ชี้แจงเลยครับผมคือตอนนี้นะครับผมอาจจะผมจะหยุด stream ไปสักพักนึงแล้วกันนะผมคิดซะว่าเป็นการพักร้อนของผมแล้วกันนะก็ จะ หยุด stream ไปจนถึงวันที่17กันยายนเอ้ยไปจนถึงวันที่16กันยายนนะวันที่17ก็จะมา stream เพราะว่าเป็นวันเกิดผมนะครับก็ จะมา stream เฮฮาสร้างสรรค์กับคุณผู้ชมมาเนาะ ประมาณนั้นครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะใน stream นะครับก็ คนดูใน stream ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนจะหายไปเยอะเลยนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าการเวลาก็เปลี่ยนไปเนาะหลายๆสิ่งก็ ผ่านนะครับก็ไม่มีอะไรคงที่อยู่ตลอดกาลนะครับก็ต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรไปต่างๆเนาะ แต่ว่าก็ยังดีครับเพราะว่าตอนนี้ช่องของผมก็ได้เติบโตมากขึ้นแล้วนะทั้งยอดวิวแต่ละคลิปที่แต่ก่อนเนี่ยยอดวิวเนี่ยไม่ถึงพันนะแต่ว่า stream เนี่ยถึงพันทุก stream แต่ว่าตอนเนี้ยยอดวิวอะไรก็ stream เนี่ยถึงพันเลยครับ ประมาณนั้นคือแบบมีความสุขมากครับที่ได้เห็นคุณผู้ชมดู stream เอ้ยได้เห็นคุณผู้ชมดูคลิปและก็ดู stream ถึง 1,000 วิวของผมเนาะ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณผู้ชมมาดูเนี่ยผมก็คงไม่รู้ว่าจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยังไงกับ stream นะ ง่ายๆคือถ้าไม่มีคนดูก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงดีประมาณนั้น เป็นเรื่องใหญ่โตนะครับถ้าไม่มีคนดูคลิปก็อาจจะไม่ได้ทำ YouTube จนถึงตอนนี้ก็ได้ แต่อาจจะไปหาแบบว่าอะไรอย่างอื่นทำแทนอะไรแบบนั้น แต่คงเลิกลากับ YouTube ไม่ไหวหรอกอนาคตไม่แน่ก็อาจจะกลับมาเล่นกลับมาทำเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่า YouTube เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับผมมันเป็นอิสระดีนะครับ โอเคครับก็สู้ต่อไปนะ น่าจะไม่ชนะหรอกแต่ก็สู้ๆไปเถอะครับ มันผมขี้เกียจรีเจอทีมที่ตีได้คือแบบว่าในหลีกสูงๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีทีมตีครับง่ายๆเลย แต่ก็ยังดีครับที่แบบว่าบอทเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยบอทมันก็เริ่มโอเวอร์แล้วโอ้โหเห็นไหม คือเมื่อเห็นภัยนะครับบอทมันก็จะพัดและก็ทำให้ทีมผมแพ้เห็นไหม คือไอดีเนี้ยมันเสียอย่างหนึ่งคือตัวบินมันตัวกันบินคือกากมาก เข้าตัวบิน2ตัวโอ้โหโอเคครับยอมรับความพ่ายแพ้แต่ผมไม่ยอมรับเรื่องแพ้ศักดิ์ศรีภาคพื้นนะ เขาแบบว่าเขาใช้ตัวบินไงก็เลยได้เปรียบนะครับผมมีตัวกันบินแม็กมันกระจอกงอกง่อยมากเลยอ่ะมูลผีจีนนะครับคือผมคือแบบผมความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยพอใจกับมูลผีจีนเท่าไหร่อ่ะคือ น่าจะ nerf น่าจะ buff นะแบบว่า buff ให้มันดีขึ้นคือมันกากมากอ่ะเอาง่ายๆนะครับบอกตรงๆเลยว่ามันกากมากสำหรับมูลผีจีนมันคือขนาดตัว hyper ultra max อ่ะมันยังใช้ไม่ดีเลยอ่ะมันใช้ไม่ค่อยดีเลยครับพูดตรงๆอ่ะดูนะ มูลซันลี่บินนะครับผมตัว max อ่ะ คือถ้าเกิดว่าเกียร์เขาไม่ค่อยดีอ่ะตีได้สบายๆแต่ว่าถ้าเกียร์เขาดีอ่ะคือแบบไปหวันอ่ะนะครับมูลผีจีนผมแบบว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะดูดิ โดน critical ไป 3-4 ทีก็ยังไม่ตายอ่ะ6 ทีถึงจะตายเอาไงถ้าเกิดว่าเข้ามูล ตัวสลิบินอ่ะเข้ามาแบบประมาณ 2-3 ตัวแบบพร้อมกันอ่ะคือตายอ่ะง่ายๆคือสลิกันบินโดนตายอ่ะนะครับเอ้ยไม่ใช่มูลผีจีนอ่ะตายแน่ๆนะครับทั้งโดนสลิแม่มุดราด น้ำซุปประมาณนั้นครับ คือมันตัวบางแถมใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็ยังดีแหละที่มันเป็นตัวกันบินได้ดีอยู่หรอกนะ แต่ควรจะ buff ให้มันดีเนาะนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวของทางเกมเนาะมันก็ควรจะ buff ได้ แต่ก็คงจะอีกนานแหละนะครับเพราะว่าตัวกันบินก็มีตัวอื่นๆที่ใช้ได้ดีกว่านี้อีกซึ่งผมก็เปิดไม่ได้ไง <laughs> อะไรแบบนั้นครับผมอ่ะ โอเคครับดูกันต่อดีกว่านะ เดี๋ยวนี้นี่ลีกสูงๆนี่คือแบบ ขึ้นยากเลยนะสำหรับผมคือขึ้นยากแล้ว คือกว่าจะขึ้นเพชรหนึ่งได้ก็ตอนรีลีกอ่ะตอนตัดลีกเลยครับแบบว่าตัดลีกอ่ะตัดลีกจริงๆอ่ะนะครับ ประมาณ4 ทุ่มอ่ะต้องดูเลยว่าจะยืนเพชรหนึ่งไหวหรือเปล่าคือถ้าไม่ไหวก็คือจบเลยนะสำหรับไอดีนี้ แต่ก็ยืนได้เลยนะก็ รอดได้มาหวุดหวิด <laughs> ก็ยืนเพชร1ได้ครับอะไรแบบนั้นเนาะ โอ้โหตัวบิน2ตัวผม ไม่น่าจะสู้เลยนะเนี่ยแต่ก็มีมูลผีจีนอยู่หรอกนะไอ้ที่จริงคือถ้าเกิดว่ามันยืนได้ยืนนานๆได้อะมันก็โอเคอยู่หรอกแต่ถ้ามันยืนไม่ได้คือตายเลยสบายๆครับคือตัวบินเขาแบบกินง่ายอะนะครับผมทีมบินเขากินง่ายเลยถ้าเกิดว่ามูลผีจีนผมตายนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ โดนเจมมืดแล้วก็ โดนตัวไหนอะสตันทำไมทีมผมสตันเป็นแถบอย่างนั้นอะ โอเคครับเข้าพัดก่อนนะ คูณ2ไปเลยแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวนะ แม่เจ้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคือเอาง่ายนะคุณผู้ชมถ้าใครมีโคนี่มัธยมนะครับแนะนำให้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวแท้งดีๆแล้วก็ตัวปมตะนะครับแนะนำให้เอา โคนี่มัธยมเลยครับมันยืนขวางโลกมากๆอ่ะคือ ทั้งการพายุยืนถึกยืนแท้ง หลบ skill ต้าน skill เกือบ แทบจะเหมือนจระเข้เลยง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มี damage แค่นี้แหละนะครับคือมันโหดอ่ะไอ้คือมันโหดแบบด้านแท้งแต่ว่าด้าน damage มันไม่มีอะไรเลยครับแบบว่า ว่างเปล่าเปล่าเปลี่ยวง่ายๆนะ โอเคครับรอบสุดท้ายนะสำหรับ การ PVP รอบนี้นะ ก็คงจะไม่ได้สุ่มแล้วแหละครับคือ ผมก็ได้ทุ่มสุดตัวแล้วนะสำหรับโคโลโบนี้เพราะว่าคือผมก็ทุ่ม ruby ไปต่างๆนานาแล้วเปิดมาเก็บเป็นเดือนก็เปิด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 ไม่ได้ดองเพื่อเดือนหน้า และผลสุดท้ายก็เป็นตามนี่แหละครับ ไม่อยากจะพูดเลยเนาะ โหซาเลนดาวิชี เอ้ยทีมนี้ผมเหมือนเคยเจอแฮะแบบว่าเกียร์สุด แต่ทีมผมก็สู้ไม่ได้เหมือนเดิมเขามีดาวิชีผมก็มีดาวิชีแต่ดาวิชีเขาน่าจะเกียร์ดีกว่าผม โอเคครับเขา คือบอทอย่างนี้นะครับบอทเนี่ยมันเริ่มฉลาดแล้วนะคือเห็นผมเห็นแบบคือถ้าเราพัดมาเขาก็พัดกลับอะไรแบบเนี้ยบอทมันเริ่มแบบว่า เอายังไงดีล่ะมันก็เริ่มฉลาดขึ้นเนาะเนี่ยเห็นไหมครับดูนะมูลผีจีนผมโอเคยังยืนได้อยู่โอเคได้อยู่ มาอย่าให้ผ่านไปได้นะไม่งั้นป้อมแตกนะมูลผีจีนบอกไว้เลยโอเคครับผมเรียบร้อย <sighs> ก็ยังดีครับที่ไอดีนี้มีมูลผีจีน max อยู่ ถึงแม้ว่าจะช่วยทีมอะไรไม่ดีเขาเถอะนะครับมีแต่ถีบหน้าตัวบินนะครับ ส่วนเรื่องของกิลนะครับผมก็ยังเปิดรับสมาชิกอยู่นะครับผมก็ได้ทำการคัดเตะทีมออกรับเข้ามาอะไรแบบนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถขอเข้ามาได้นะก็ว่างอยู่3ที่นะครับก็เงื่อนไขในการเข้าก็แค่มีตัว max อย่างน้อย1ตัวครับก็เข้าได้แล้วนะครับเป็นตัว ultra max หรือว่า hyper max ก็ได้นะ8ดาวนะครับตัวแบกทีมยิ่งดีนะครับอะไรแบบนั้นเนาะ guild war เนี่ยก็รอบที่3แล้วก็น่าจะชนะได้นะเพราะว่าทีมเขาก็ไม่น่ามีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผม โอเคผลสรุปก็คือมาสุ่มกาชาก็ เกลือไปตามๆกันนะต้องมีคนเกลือแบบผมบ้างแหละนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสายอยู่นะละบ๊ายบายครับผม